จุ่มงามจะได้กระ
แม่นจ้ะ
โอ้ยฟรีไกลหน่อยวะ
ฟรีไกลหน่อย
โอ้
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว เร็ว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  ปาดพี่น้องพ่อแล้วจ้าดอกไงงาม
อุ้ยดอกใหญ่
พุ่น หาดมาแต่โพ่นพุ่น
โอ้
เฮ้ยพุ่นนี่
ยคือเห็ดปวกขาวเนาะ
แม่นแต่ว่าเป็นเห็ดปวกน้ำแกงจ้ะ
อุ้ยจังฝุ่นกระล่มยะ
ก็
อุ้ย
บ่มีคนเห็น
มีคนเขา
พี่ น้องดอกใหญ่
พูด
ใหญ่
ไปพูด
พูนเขาไปพุ่นจ้ะ
เอามาถึงมองเลย
อ้าวมันมาละจ้า สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะผู้ชมทุกท่านค่ะสวัสดี FC ใหม่ FC เก่าสวัสดีท่านผู้ชมทั่วโลกเด้อจ้ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนค่ะสนุกอะพามาขอโขขอปลานะคะมาตามหาเห็ดปวกคือเก่าแล้วค่ะพี่น้องช่วงนี้เห็ดปวกเนาะรอบาน
สิพอบ่
สิพอบ่สิมานบ่ก็ตามรุ่นตามชอบกันค่ะ
เห็นแต่หมู่เพิ่นเก็บ ปีนี้สิได้งัดบ่
<laughs> จากที่หายไป2 มื้อเนาะ
แม่นไปทำธุระครับไปเฮ็ดธุระ
ไป ติดธุระแล้วก็ลูกกับไข่น้ำแน่เจ้าของกะ
ก็ไข่
ไข่น้ำลูก <laughs> มาฝากพี่ดอกเป็นกำลังใจในเด้อค่ะกดไลค์กดแชร์สาวกรรณิกากับบาวสวีทไปลุ้นกันค่ะว่าเฮาสิมานคำไหนเนาะ
แม่น
สิพอบ่สิมานบ่
ครับสวัสดีครับ สิเห็นน้ำเพิ่นบ่ปีนี้พี่น้อง
มื้อนี้วันที่เท่าใด
มื้อนี้วันที่20
20 กันยายน 2568เนาะจ้ะปีที่แล้ว21เฮาเก็บไปย่างผักบางอย่างแน่
แม่น
ถ้าเบิ่งเฮาสิได้น้ำเขาบ่ไปจ้า
ไปครับ
แถวบ้านเขาก็หอบผักอยู่ ยอมหนึ่ง
แม่น เหลือเพิ่นพูดข้างล่างก็มี
นะอุ้ยเดี๋ยว ยอมหนึ่งยอมหนึ่ง ให้ดอกงามแห้งเนาะ
แม่น นี่จะได้บ่มี
บ่มันขาวไหนตัวนี้ อ๋อกำลังเดินแบบ
หมู่ใหม่ก็บ่ทันเห็นอยู่
เขาคือผัวดีแท้ แต่เหลือเขาบ่
งัดของเก่าไปก่อน
โอ้
จุ่มงามจะได้กระ
แม่นจ้ะ กำลังขึ้น
เหลือหลายอยู่ตัว
สายน้ำก็สิรุ่นนี้ละจ้ะพี่น้อง
แม่น อาจสิดอกบ่ ใหญ่ปานใด
พอกินพอแกง พี่อันนี้อยู่น้อยนึงยังก็
พี่จิกโอ้ยพี่ไก่หน่อยวะ
พี่ไก่น้อย แล้วแต่หมองคือกัน มองให้กระดอกนะคะไง คือเห็ดปวกขาว ของเขาเคยได้เนี่ย
แม่น แต่มึงว่าสิออกบ่ หมู่เขาละพอเป็น เพิ่งเป็นเพิ่งโอ้พุ่นได้จุ่มหนึง
นั่น เฮากับสิพอเป็นเพิงคือกันล่ะ
เนาะ เอาเลาะๆเล็มๆก่อนพี่น้องหลังจากเฮาบ่ได้เข้าป่ามา2 มื้อ
สองมือแล้ว
กะช่วงนี้ก็สิติดภารกิจแน่ครับพี่น้องสิลงให้ลงหน้าเนาะ เตรียมความพร้อมเรื่องรถ เรื่องเรือครับ
ลูกก็บ่สบายนำแน่ล่ะเดี๋ยวให้ลูกก่อน
ลูกก็บ่สบายพ่อแม่ก็บ่สบายคือกันติดจากลูกครับพี่น้อง
เป็นกับเป็นนำกันหมด เงินมาสานเอาให้ลูก
แม่น
เดี๋ยวก่อนเด้อ
ก็งามอยู่ได้ล่ะ
งามอยู่พอได้จิ้มเนาะ
<laughs> มีวาสนาพอหมู่ใหญ่บ่
แต่เฮ็ดอันนี้ก็สิอยู่หกคัก
ตอนเย็นเขาก็สิขายไก่เนาะ
แม่นจ้ะ
ช่วงนี้
โอ้โอ้โอ้ ขาหักหลาย
เปิดหาเทื่อละน้อยครับพี่น้อง เดี๋ยวสิพาเพิ่นไปโตหมู
แม่น
อู้ดอกหนึ่ง
นี่
ไป เปิดออก
เปิดได้ซ้ำนี่
อู้เห็นบ่
นี่นะ แม่นบ่
แม่นทั้งหน้าก็มี อู้ข้างต้นไม้
ตรงหน่อยก็จ้อง
เห็นบ่ อู้ละ มีจักดอก
สอง
อีกสองดอก
โอ้ย นี่ดอกงาม มาเร็วมาเร็วมาเร็ว เร็ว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  ปาดพี่น้องพ่อแล้วจ้าดอกไงงาม
อุ้ยดอกใหญ่
พุ่น หาดมาแต่โพ่นพุ่น
โอ้
เฮ้ยพุ่นนี่
อุ้ยคือเห็ดปวกขาวเนาะ
แม่นแต่ว่าเป็นเห็ดปวกน้ำแกงจ้ะ
อุ้ยทางพุ่นก็ล่มยะ
ก็
อุ้ย
บ่มีคนเห็น
บ่มีคนเข้า
พี่ น้องดอกใหญ่
พูด
ใหญ่
ไปพูด
พูนเขาไปพุ่นจ้ะ อ้าวมันมาละจ้า
โอ้
โอ้ย
ย
ในที่สุด
หมูแหลกแหกมัน หมูแหลกแห่งปี
หมูเนี่ย หมูนึงเหลือเพิ่นบ่แม่นหมูแหลกบ่
<laughs> นี่ดอกหนึงอะ แมนหมูเหลือตัวนั้น
หมูนั่นไปบ่ทันเพิ่นเนาะเพราะว่าเพิ่นเอาก่อน
แมน
ดอกแกงเลี้ยวมาแล้วโอ้ยมีแฮง
อุ้ยอะ
มีแฮงถ่วงเลย
เนาะมีแหงขิงแล้วพี่น้อง
เบิ่งป่า
อุ้ย
เก็บภาพด้วยนะจ๊ะ เบิดมา ดอกใหญ่ดีนะ แต่พอคำนี้
ได้แล้ว บ่ต้องงัดลงลึกดอก
ขาสั่น
ขาสั้น
ดอกใหญ่สีไข่แน่
ดอกหนาเลยนี่เนาะ
แม่นจ้ะดอกหน้าขาใหญ่
ขางาม
เบิ่งว่าเฮาสิพอจักหมู่
ไม่เห็นแล้วก็ต้องเห็นไหม
แม่น
<laughs>
บ่ได้ย่างทั่วได้นี่ย่างแต่ขอบขอบมา
ลงเลยพอเลย
ต้องย่างเขาเบิ่งข้างในนะ
เมียน
ดอกกำลังงามจ้ะพี่น้องกำลังงาม พ่วมออกเลยนี่ตัวนี้ ตัวทางหนาตี
เนาะหล่มหมด
ของกัดกินหมดเลย โอ้ยงาม โอ้ยยุงกัดหนา เป็นไงล่ะโอ้ยงามเด้อนี่
งามอยู่
อุ้มใหญ่อยู่จ้ะ
ดอกใหญ่ดอกงาม โอ้ยยุงหลายแท้
เฮีย
เนาะ
พันยากันยุงอยู่ไส
โอ้ยป่านี่ยุงหลาย
ต้องเอา ขอจบเจือ
เนาะ
ของกินเร็วคักเนาะ
อืม
เอ้ยดอกไงดอกนา ปาด ก็สิออกไปเรื่อยไปหนาแล้วเนาะ
แม่นอุ้ยเน่าบ่อย่างหลายเลย
เสียดายยังวะ
เนาะ
ถ้าผีมันออกก่อน
เลยเมิดเลย
ของกิน
อีกแล้ว เฮ็ดทางนี้ผัดบ้านเมิดพี่น้อง เนาะ อุ้ยมึง
โอ้แต่ว่าแข็งอยู่
ปุ่นพี่น้องดอกใหญ่
จ้ะ
พี่
อุ้ยปุ่นในอุ้มนั่นแหม
อุ้มพี่แม่นเมิดเลยพี่ โอ้หลายอยู่อุ้ยดอกใหญ่ไปเห็ดปวกขาว
ผู้หลา แม่น
เอางัดงัดงัด สิพอหมูงามบ่
งัดเลยเด้ งามแล้วเด้มื้อเช้า ตัวนี้
แต่ว่าจุ่มหน่อยเนาะ
แม่นมื้อเช้าหน่อย
เอาทางใดก่อน
ถ้าถือละมาทางแป้นนี่ โอ้ยเนาะ
บ้านเมิดพี่น้อง งัด
มันอยู่ต่ำจ้ะเพิ่นก็เลย
เอา เก็บ <laughs> มาทัน หลายเติบอยู่ แล้วมันบ่ได้เข้าป่าสองมือนี่ละก็มันพี่น้อง
หมู่บักอย่างใหญ่พี่น้อง
เนียนนะ
ก็เสียดาย มันบานหมด
มึง
บานแต่ว่าก็แข็งอยู่เพราะว่า
แข็งดีบ่ มาเข้ามาพี่ เข้ามาทางพี่สิได้
แต่แม่นบ่ถือของกินนะ เต็มตา น้ำน้ำน้ำ <laughs> น้ำโพดน้ำโพยซะ
ดึงเอาหลุดนั่นแหละ พี่
เดี๋ยวก็ดึงทางคุณเนี่ยมันหนามไหม
เอ้ย อุ้ยแข็งดีตัว
แข็งดีป่ะ
นี่
บ่เสียได้
อุ้ย
ได้บ่ เอาข่อยสิงัดให้เด้ เขายากแฮงพี่น้อง
โอ้ย
อุ้ยนี่ มือนี่ก็งาม
เดี๋ยว
เห็นไหมเข้าไปเออ เอาไปเด้อ
เอา
เอาให้เด้อ
เอาเลย
เก็บลูกเก็บลูก เฮ็ดหมู่บักใหญ่บ่มีผู้ใดฮู้
อุ้ยเหยียบแป้
โอ้ยพ่อใหญ่นี่
เก็บเอาไปแกงพี่น้อง ตัวสีฟอได้นี่ เห็ดนี่
อู้งาม
บอก
เธอ
ฮะ
มันงามอยู่นี่
หกโพดเห็นแน่บ่เนี่ยแหละพี่น้องเอ้ย แต่ว่าหมูใหญ่แหละ
ใหญ่แห้งอยู่เด้นี่ โอ้ยเขาก็บ่ได้ นี่ตัวนี้ก็เปื่อยเบิด เอาจะไปหาหมู่ใหม่ค่ะ
แม่นเอ้า หมู่เหนียวไว้ซ้ำนี่ก่อนเนาะ
แม่น
<laughs> หาหม่องเขายาก
เหลือกเอาก่อน
แม่น
มันบ่ค่อยงาม ดีพี่น้อง ทางเก่าทางแก่
มาสอบมึงสิออกบ่ โอ้ยสิมานบ่พี่น้อง
จ้าพี่น้องตอนนี้ก็มาหอนเฮือนหอซานแล้วเนาะขูดขาเรียบร้อยค่ะ
อีกเกียงหนึ่งพอดี
ก็ถือว่าหมานอยู่ได้แกงใหญ่หนึงจ้ะนี่
ได้เก็บล่ะ
เฮ็ดของเฮาได้งานน้ำเขาล่ะ
<laughs> กันว่าเท่าหมู่หนึงนะจัง
แม่นะ สำหรับคลิปนี้ค่ะก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้แหละค่ะพี่น้องก็ถือว่าได้ว่าหมานอยู่เนาะเฮ็ดเพิ่นก็ออกอยู่ค่ะหากแต่อยู่ที่ว่าเฮาสิย่างถือเพิ่นบ่
อุ้ยเพิ่นไต่เมื่อคืน
เฮาสิ
บ่ได้รับบ่ได้นอน
ไปพ้อหม้องออกเพิ่นบ่เนาะ
เงียน
แต่ว่าก็พ้อหมู่ใหม่อยู่หมู่ออกใหม่งามอยู่ค่ะนี่กำลังงะ แต่ว่าเหลือเพิ่น
เดี๋ยวเพิ่นก็หลายอยู่
หมู่งามก็ได้หมู่หนึ่ง ก็หลายเติบหมู่เต็ม หากแต่หมู่ของบ่าวสุวิตีเฒ่าหมดพี่น้อง
หมู่บ่ใหญ่
เอามาก็บ่ได้หมดซ้ำ ว่าหา
<laughs> ลง
อีกหาจะได้ก็หาบ่พอ
เก็บไว้โป้งไว้เหยียบอีก
สิเก็บโป้งไว้ยังเหยียบมุนบ่ได้ฮอดใส่กระตา
<laughs> มันเอเล่
อ่ะลาไปก่อนเด้อจ้ะสำหรับคลิปนี้เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะสิพาไปหาเห็ดหยังก็สิหาเห็ดปวกสายน้ำนี่ล่ะพี่น้องก็คือสิเริ่มออกแล้วล่ะ
เนียน
ผู้แหน่เพิ่นก็ได้หลายหลายๆสองตาสามตาเนาะ เฮาก็ได้พระถาดหนึ่งใหญ่ๆก็ถือว่า
เนียน พี่น้องก็สิถามหาอยู่ดอกไปใส่สองมื้อ
เติบหนึ่งหายไปสองมือค่ะทำธุระแล้วก็เป็นหวัดเป็นไข้คือจังว่าล่ะ ที่บอกให้ฟังต้นคลิปเนาะค่ะ ก็ได้ส่ำนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วล่ะเนาะ ไปสืบๆเบิ่ง เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกการติดตามรับชม ลาพี่หลอกไปแล้วค่ะ อัน เพิ่นก็ได้อยู่ดอกเพิ่นได้อยู่ พี่ตีนบ้านนี่เทิงน้องก็โอ้ยหมู่บักใหญ่พี่น้องหมู่บ้านเพิ่นหอบมา เฮาก็บ่ทันเพิ่นคือเก่าค่ะ เอ้าเฮาสิได้หมานพ้อหมู่ใหญ่หมู่งามบ่ก็รอลุ้นกันต่อไปจ้ะพี่น้อง ไปละค่ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีอีกรอบค่ะสวัสดีค่ะ